ไอ้เชี่ยถ้าเกิดกลุ่มลูกค้าเรามันคือกลุ่มเนี้ยแล้วมันไม่โอเคแล้วใครจะดูวะ
คนผิวดำเอามาใส่ไว้ในบทก็คือ woke แล้วเหรอ
ก็
เขามีฝีมือมากพอที่จะ represent ตรงนั้นได้อะคนก็เลิกด่ากันไปเอง
Woke wake โวยวายอะไรกันอะ
คือ เลื่อนไทำลายช่วงเนี้ยก็รู้สึกว่า
อืม เด้งดีวะเหรอ
มันมี เด้งดีวะเออเด้งอยู่อย่างงั้นน่ะก็คือมันมีประเด็นดราม่าที่แบบไม่จบไม่สิ้นก็คือเรื่องการ
<laughs>
casting ไม่ตรง
เออเออ
กับภาพจำของหนัง
อ่า
คือ
อะไรเงี้ยหมายถึงเรื่อง
วนมาทุกไตรมาส
สมมติว่าหนังที่ต้องรีเมคหรือหนังที่เอามาทำเป็นซีรีส์มาทำเป็น live action อะไรเงี้ยมันจะมีการ casting นักแสดงเกิดขึ้นแล้วก็
แม่น แม่น
แล้วเขาก็จะเปิดออกมา
รีวิวอืม
ใช่เปิดออกมา
เหมือนกับกระตุ้นแฟนๆให้แบบเฮ้ย
ใช่ว่าแบบคนนี้จะ
เออ
จะมี
มารับบทนี้นะอะไรอย่างงี้
ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น <laughs> หมายถึงว่าแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นการเปลี่ยนเชื้อชาติเช่นแบบคนผิวขาวกลายเป็นคนผิวดำอะไรอย่างงี้เนาะมันก็อาจจะมองได้ว่าเขาอยากที่จะ
ใช่ใช่ ใช่
woke หรือเปล่าให้มันเป็นตามยุคสมัยอะไรเงี้ยแต่บางเรื่องมันก็เหมือนคนที่เอามามันไม่ได้ส่งเสริมตรงตัวเนื้อเรื่องอะไรก็เลยคิดว่าแบบนี้ก็
อืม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 
woke หรอหมายถึงว่าแบบนี้ก็ woke แล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย
อย่างที่เป็นประเด็นแบบว่าก็คือบ้าน live action จากบ้าน disney ไงไม่ว่าจะเป็น ariel ผิวดำ snow white ผิวดำแล้วก็ล่าสุดบ้าน HBO harry potter
พอมันมีข่าวว่าจะมีการสร้าง harry potter เวอร์ชันซีรีส์ปุ๊บคนก็แบบอุ้ยคาดหวัง
อืม
จริงรอ
เพราะว่ามันน่าจะได้ละเอียดกว่าได้รายละเอียด่ที่ครบถ้วน
ใช เพราะว่าแบบหนังสือแต่ละเล่มอะเนาะมันก็หนา
มากกว่าเวอร์ชันหนัง
อืม
ทีนี้ ก็เปิด cast ตู้มออกมามันมี character หนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือในบทของเซเวรัส snape
อืม
ซึ่ง
มันก็ขำทำไม
<laughs> J.K. Rowling เนี่ย แกก็เป็นคนเลือกเองนะหมายถึงว่าแกก็รับรู้ในการตัดสินใจที่จะเลือกนักแสดงบทเซเวรัส
อืม
snape ที่ในหนังสือเนี่ยบรรยายว่าเป็น ชายผมดำ
อืม
เป็นผมดำมัน
ผมมัน อืม
แล้วก็จมูกงองุ้ม
ใช่อย่างนี้
ผิวขาวซีดเหมือนแบบเหมือนคนป่วย
คนป่วย
อืม
แล้วก็ cast ออกมาเป็นนักแสดงผิวดำร่างกายกำยำคาดท่านหนึ่ง
โบม ใช่
ก็เลยแบบทุกคนก็เลย
<laughs> หอ
คือรู้สึกว่าทุกคนไม่ได้ติดกับการที่เขาเป็นคนผิวดำนะแต่มันติดกับตรงที่ว่า
<laughs> เดี๋ยว
นี่มันไม่ใช่ snape
สเนปเออ
ในแบบที่เรารู้จักนี่อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ว่า cast มาไม่เหมือนแต่มันคือ
cast มาไม่ใช่
แคสใครมา
ไม่ใช่
<laughs> มันไม่ใช่
<laughs> มันคือมันเป็นระดับ
cast ใครมา
อันนี้ตัวใหม่ไหมตัวละครใหม่
นั้นนะ
เออ
ไหมอะไรแบบ feel นั้น
ใช่คือถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าคนนี้เล่นเป็น snape ก็ไม่มีทางที่จะมีใครทายได้ว่านี่เขาเล่นเป็น snape เป็นประเด็นที่ทุกคนก็ค่อนข้าง
เออ
ดูเดือดนะ
ชาวเน็ตอะเนาะเขาก็แล้ว harry potter มันก็เป็นวรรณกรรมที่ดังมากแล้วก็เป็นหนังที่ดังมากๆใช่คือหลายคนเนี่ยคือโตมากับ
อยู่ในใจใครหลายๆคน
harry potter นะคะเช่นอย่างพวกเราอย่างเงี้ยก็เหมือนกันเออแต่ว่าเท่าที่สังเกตมาที่เราพูดมาทั้งสามเรื่องอะก็คือส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอา
ถูก ใช่
replace แบบว่าคน Asian เข้าไปแทนคนขาวหรือว่าชนชาติอื่นเนาะส่วนใหญ่จะเป็น replace เอาคนผิวดำอะ
ผิวดำ
เข้ามาแล้วก็ไม่เคยเอาคนขาวไปแทนบทคนดำหรือคนขาวไปแทนบทคน
อืม
Asian เอ้ยแต่คนขาวแทนบทคน Asian มีนะ Power Ranger
ฮอลลีวูดเป็นรีเมคอาจจะไม่ได้ต้องการสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นไงแต่ว่าเห็นด้วยกับที่ผมบอกว่า
อืม
มันไม่เคยมี
แต่ว่า
พลเมืองชั้นสามปะ Asian
เออ <laughs> แต่ว่าจริงๆเหมือนมันมีกฎหมายเกี่ยวกับนักแสดงนะของฮอลลีวูดที่แบบเหมือนในหนังต้องมีคนผิวดำแล้วก็คน Asian ด้วย
ก็เป็นไปได้ อืม อ่า
อ่า
ใช่
อะไร
ใช่
ใช่
เงี้ยเออ
ใช่
ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าในด้านกฎหมายอะโอเคเข้าใจได้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าความสมเหตุสมผลของบทอะ
อืม
รู้สึกว่ามันทุกคนคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมคือเราไม่ได้ติดว่าอาจจะเป็นคนผิวสีผิวดำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันตรงเราโอเคหมายถึงว่ามันตรงกับ character ที่มันจะสื่อสารแบบนั้นอะ
อืม คือยุคนี้ด้วยความที่แบบว่ามันมีสังคมมันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวด้วยป้าหมายถึงว่าทุกคนมี
อืม
awareness มากขึ้นมันก็เลยทำให้แบบว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากจะมาโดนเอ๊ะเอ๊ะโดนด่าเว้ยอีเชี่ยไม่ woke ไม่ทันสมัยไม่นู่นนี่นั่นอันนี้คิดเอาเองนะ
อ่า อืม
หยิบความ woke ที่มันดูเห็นได้ชัดที่สุดอย่างการ เอาความหลากหลายความเท่าเทียมใดๆม
เอาคนผิวดำอ่ะ
อืมคือเหมือนมองไกลๆก็เห็นแล้วอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้องไปติดตา
าเป็น point หลัก อืมอืมอืมก็เลยเป็นนักแสดง
แต่เขาไม่คิดหรอกว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็อาจจะไม่มีใครว่าอะไร
อืมก็นั่นแหละก็เป็น point ที่เราน่าจะคุยกันในวันนี้ส่วนตัวเราเองอ่ะเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง
เออ
cast คือเราเองก็เป็นแฟน disney เป็นแฟน harry potter เหมือนกันแต่ว่า cast ตรงก็ดีก็ต้องยอมรับว่านักแสดงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดดึงดูดทำให้เราอยากดูแต่ถ้า cast ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรมันก็จะไปกระตุกความสนใจในแง่ของความที่ว่าอ๋อหรือเขาจะตีความใหม่อะไรหรือเปล่า
อย่างพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าการที่หนังเรื่องนึงมันจะประสบความสำเร็จหรือมันจะสนุกดูแล้ว enjoy ไหม มันอยู่ที่บท
ใช่
ใช่ไหมเออ
ไม่ได้แบบนักแสดงอ่ะเป็น part หนึ่งที่จะมา support บท
อืม
ถ้าบทแข็งแรงบทดีแล้วการแสดงดี
มันจะ
คือไม่ว่านักแสดงคนนั้นคุณจะเป็นใครอ่ะแต่คุณเป็นนักแสดงที่มีความสามารถ
จริง ที่จะ represent บทนั้นออกมาได้
ที่ ใช่แล้วมันเหมาะกับบทนั้นอ่ะ นั่นก็คือจบแล้วเว้ยที่เหลือก็อย่างงานภาพหรือเสียงมันก็เป็นส่วนที่ช่วย support ทำให้หนังมันอุ๊ยน่าติดตาม
ทำถึงไหม
อืม
เออทำถึงอะไรอย่างเงี้ยการ
อะไรเงี้ย
cast ที่มัน ไม่ตรงกับต้นฉบับอะในมุมของแฟนแฟนที่เคย เสพงาน original มามันก็อาจจะรู้สึกเอ๊ะว่ะสำหรับพี่นะแต่ถ้าในมุมของคนที่อาจจะไม่ได้เคยติดตามตรงนี้มาก่อนไม่ได้เคยอ่านแฮร์รี่มาก่อนแล้วมาถึงแบบ
อืม
เฮ้ยเจอ harry potter เวอร์ชันนี้เลยแล้วแบบดู คือถ้าทุกอย่างมันสนุกมันโอเคแล้วเขาดูแล้วเขาไม่ได้รู้สึกอะไรมัน ก็จบสำหรับเขาอะนึกออกปะอาจจะต้องรอดูต่อไปแหละว่าแบบการที่เขาตัดสินใจเลือกนักแสดงที่
อืม
ไม่ตรงกันเลยขนาดนี้เขาต้องการจะอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้พอพี่เอพูดมาก็รู้สึกว่ามีคำถามใหม่เกิดขึ้นกลางรายการ
อ่า
<laughs> นอกสคริปต์คือเหมือนแต่ละคนก็จะมีนักแสดงในดวงใจใช่ป่ะสมมติว่า
<laughs>
harry potter ของพี่หงกับพี่เออะนักแสดงดวงใจคือ snape อยากรู้ว่าชอบสมมติ <laughs> คืออยากรู้ว่าจะชอบที่ character หรือว่าชอบที่นิสัยหรือชอบที่บทบาทของตัวละคร
เราน่าจะชอบที่บทบาทของตัวละครมากกว่าแบบว่าตัวละครนั้นมันส่งผลกับเนื้อเรื่องยังไงแล้วมัน
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า snape ในเวอร์ชันเนี้ยล่าสุดที่เขาปล่อย cast ออกมา
อืม
แบบเล่นดีจัดอะหมายถึงว่าแบบเออยังจะอะไรอยู่ปะอยาก
จริงอย่างที่พี่เอบอกว่าความสนุกมันไม่อยู่ที่นักแสดงว่าแบบ
อืม
รูปลักษณ์เขาเป็นแบบไหนแค่อย่างเดียวคือมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่มันทำให้อรรถรสมันดีขึ้นเพราะว่ามันตรงไปตามสิ่งที่เราคาดหวังไงแต่สิ่งที่มันสำคัญจริงๆอ่ะคือบทคือถ้าสมมติว่าบทมันดีเขียนมาอย่างดีเลยแน่นเลยแล้วเขามีฝีมือมากพอที่จะ
อืม
represent ตรงนั้นได้อะคนก็เลิกด่ากันไปเอง
พี่อะรู้สึกว่าณตอนเนี้ยสิ่งเดียวที่ มันไปถึงคนดูคือ
cast ไง
ใครแสดงใช่คือเราอะยังไม่รู้เลยเว้ยว่า เขาจะแสดงมาเป็นไงหรือมันจะมีอะไร
เรื่องมันจะ
เรื่อง
ที่เปลี่ยนแปลงเออใช่แต่เรารู้แน่ๆว่า
ออกมาเป็น
cast นี้มันไม่ใช่อ่ะคนนี้มันไม่ใช่อ่ะคือณตอนเนี้ยมันไม่แปลกเลยที่มันจะมีกระแสต่อต้านออกมาเพราะว่า
เออ
มันคือสิ่งเดียวที่คนรับรู้แล้วแบบทำไมไม่ cast ให้ตรงอ่ะทั้งๆที่แบบมันไม่ได้
อืม
cast ไม่เหมือนแต่มัน cast ออกมาไม่ใช่อ่ะ
ตรงกันข้าม
เออ
live action ทุกเรื่องมีปัญหาเรื่อง cast
อืม
ทุกเรื่องมากน้อยแตกต่างกันไป
เขาก็คงรู้แหละว่าเปิด cast
เออมัน
ต้องโดนกระแสนี้แน่คือแต่อย่างที่บอกแล้วว่า
มาแม่งโดนแน่เออ
ทุกอย่างใดๆแล้วสุดท้ายมันไปจบที่บทเพราะฉะนั้นเราก็จะมาคุยในเรื่องของนักแสดงที่ปล่อย
อืม
cast ออกมาแล้วและบทฉายออกมาแล้วหนังฉายออกมาแล้วยังไงดีกว่า
อ่า อืมใช่
คือแต่ว่าจริงๆที่มาถามเพราะว่าจริงๆส่วนตัวใหม่เป็นคนติด character หมายถึงว่ารู้สึกว่า
อ่า
character มีผลเพราะรู้สึกว่าอินกับ ความ character เพราะไม่งั้นรู้สึกว่าแล้วมันจะมีคำว่า character ออกมาทำไมอย่าง Snow White อย่างเงี้ย ที่ไปดูอะจริงๆแล้วก็จริงๆก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ Snow White แบบภาพจำแต่ว่าไปดูเพราะว่าชอบ Rachel ไงชอบ Rachel จาก Hunger Game ก็เลยไปดู
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าเออบท Snow White มันก็ไม่ค่อยส่งชีจริงๆแหละ
บทหรือ costume หรืออะไร
รวมรวม
รวมๆรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือมันมาเล่นบท Snow White แล้วมันไม่ดูมีเสน่ห์มันดูไม่มีเสน่ห์เท่าตอนเล่น Hunger Game ความสนุกของ Snow White Live Action สำหรับไมค์นะไมค์ก็รู้สึกว่า ก็สนุกดีหมายถึงว่าแบบคือก่อนไปดูเห็นดราม่าเยอะมากถ้าใครไม่ได้ดู
อืม
Live Action Snow White นะมันก็จะเป็น feel ว่า Rachel เขาก็จะไม่ได้เป็นคนผิวขาวผ่องเป็นยองใยตามคำนิยามของ Snow White อ่ะแล้วก็แบบจะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบอ่อนโยนแบบว่าเล่นกับอะไรก็เลยรู้สึกว่า
อ่อนโยน
อ่า
ชอบเป็น fighter
คนที่ไม่อินก็เข้าใจได้แต่ว่าใหม่อะดูแบบปล่อยจอย
ปล่อยจอย
ใหม่ก็สงสัยเหมือนกันว่าสิ่งที่คนเขาติดอะมันคืออคติ จาก
อะไรกันแน่
แบบว่าภาพจำ Snow White ที่เป็น beauty standard หรือว่าบท Snow White ที่มันไม่ใช่สาวน้อยผู้อ่อนโยนแบบที่เขาคิดไว้อะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อาจจะเป็นการตีความใหม่ไงแบบว่าอยู่ในป่ายังไม่ได้ดูนะสำหรับ
อืม อืม
Snow White แต่ว่าสิ่งที่เราไปดูอะตามกระแสดราม่าเรื่อง cast อะก็คือ Ariel เพราะว่าโหคนด่ากันสนั่นโซเชียลมากแล้วด่ากันยาวนานเป็นแบบหลายเดือนอะแล้วคือขนาดเรื่องปล่อยออกมาแล้วก็ยังโดนกระหน่ำอยู่อย่างนั้นก็เลยแบบกูดูก็ได้วะแบบคืออยากโดนด่าจนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่แล้วพอไปดูปุ๊บด้วยความที่ไม่มีอคติอะไรใดๆนะก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงด่ากันเยอะมองข้ามเรื่อง cast ไม่ตรงกันไปก่อนเพราะว่า Ariel เนี่ยเขาเป็น ginger hair เนาะเป็นแบบว่าสาวผมแบบ
อืม
ginger อะ
อ่าอ่า
แต่ว่าอันนี้คือมาเป็นคนผิวดำเลยเราไม่ติดเพราะว่าเราไม่ติดเรื่อง cast อยู่แล้วนึกออกปะเราไม่ติดที่เขาเป็นคนผิวดำแต่เรางง
อ่า
disney ตรงที่แบบว่าคือ คือหยิบคนผิวดำมาเล่าปึ้งมีเปลี่ยนแปลงให้มัน
อ๋อ
เข้ากับยุคสมัยขึ้นมานิดหน่อยตรงที่ว่าตอนที่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาด้วย purpose มาตามหาหัวใจคือขึ้นมาด้วยความที่แบบว่าอยากจะอยู่กับผู้คนบนดินอ่ะคือแบบอยากจะรู้ว่าโลกบนบกมันเป็นยังไงเฉยๆแต่ว่านอกเหนือจากนั้นอ่ะก็ไม่ได้เล่าอะไรแล้วก็
อืม อ่า
ในเรื่องของงานภาพอ่ะก็ไม่ดีด้วยหมายถึงว่างานภาพเศร้า
อืมอืม ใช่หมายถึงว่า
เป็น ariel ที่สีซึมมากทุกอย่างซึมแบบเหมือนโดนเหมือนดูดสีออกอ่ะ
อ่า
คนที่ไม่ได้ดู disney เป็นประจำอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆแต่คนที่แบบ
อืม
disney มันก็คือ disney อ่ะมันจะแบบอ่ะยกตัวอย่างภาพสวยๆที่
อืม
disney ของไม้นะคือแบบ The BFG อะไรเงี้ยถ้าใครดูจะรู้เลยว่า
เออเออเออ
disney มันคือแบบโอ้โห
สีสันอะไรเอ่ยใดแต่ว่า
เออแบบเอฟเฟกต์ CG แบบ
คือ The Little Mermaid อะคือมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับคุณติดฟิลเตอร์สีเทาทั้งเรื่องอะคือความ
อ่า
มันเลยทำให้ความ fresh ความสดใสของเด็กของเงือกสาวอะมันหายไปเพราะสีมันเศร้าแล้วมันก็ไม่ได้ชูเรื่อง action ด้วย คือมันเป็นเด็กสาวที่ขึ้นมาผจญภัยบนบกเฉยๆอะ
แต่หมายถึงตอนแรกที่ผมจะเล่าเรื่องแบบมันเปลี่ยนจากการตามหาหัวใจเป็นขึ้นมาบนบกอ่ะแล้วมัน
อยากมาใช้ชีวิตอยู่
เอาคนผิวสีมาทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหมายถึงว่ามันไม่ได้ส่งเสริม
เออใช่ไหมจริง คือ ใช่แล้วมันก็ไม่
คนผิวดำ
อ๋อ
ได้รู้สึกว่าการที่จะเล่าเรื่องตรงเนี้ยมันจำเป็นที่ต้องเป็นคนผิวดำที่จะมาเล่นบทนี้หรอเออเป็น
อืม
Asian หรือเป็นคนที่ตรงบทก็ได้
เออ มัน
คือมอง
นึกออกไหม
ก็ตามสมัยแล้ว
ว่าการเปลี่ยนเนี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแล้วมันมีผล
การที่หยิบฮันรี่มาวางตรงเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ปกป้องฮันรี่ด้วย <laughs> หมายถึงว่าเพราะว่าฮันรี่มาก็คือโดนหลังจากมาก็คือเหมือนรับแรงกระแทกส่วนใหญ่อะจากแฟนๆเพราะว่า
อ่า
ariel ดังที่สุดภาพจำเออ
คนอยากเป็น ariel มากที่สุด
คนอยากเป็น ariel มากที่สุดเขาก็กลายเป็น
คือมันจะเป็นเหมือนเป็น top tier ของเจ้าหญิง disney อะ
ใช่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 
ใช่
เนาะเออที่แบบสโนไวท์ ariel
ใช่ แบบว่าถ้าแบบเรื่อง
เออ
อะไรพวก
โปรดอะไรเงี้ยก็จะมี Little Mermaid อยู่ในนั้น รู้สึกว่าเรื่องนี้รู้สึกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ beauty standard ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคนบูลลี่เรื่องหน้าตาเขาล้อเลียนเรื่องหน้าตาเขาเยอะมากพอเรื่องฉายออกไปแล้ว
อืม
costume ทุเรศอีกหมายถึงว่าแบบไม่ลงทุนอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งโดนเข้าไปใหญ่โดนเข้าไปอีกแล้วเหมือนเขาเป็นสนามอารมณ์ชาวเน็ตไปเลยอ่ะ
ทุกอย่าง อืม
แล้วอี disney ก็โดนในเรื่องของแง่ที่ว่า หยิบเขามาเล่นทำไมแค่ไม่ตรงก็คือดูเหมือนโดนเบากว่านักแสดงที่มาเป็นด่านหน้าในการแบกรับ
อ่า ที่น่าสงสารคือนักแสดง
อืม
คือเขาไม่
รับจบอ่ะ
คือถ้าได้รับโอกาสได้เล่นเป็นแอเรียลใครจะไม่อยากรับอ่ะมันดังขนาดนั้นนะ
ได้ เออ เออถามว่ามายอะอยู่ดีวันหนึ่งจะได้ไปเล่นเป็นเจ้าหญิง disney มายรับปะล่ะ
ไป
ใช่ไหมล่ะ
ไป
คือเล่นละครคุณธรรม TikTok ก็ไปแล้ว
ไป
เออต่อให้ไม่ตรงก็ไปแต่ถ้าถามว่าสุดท้ายเพราะมันเกิดกระแสลบเงี้ย
อืม
อืม
คนที่รับ
ไอคนที่โดน
ก็คือเราก็คือไมค์ก็คือ่ฮันรี่แบบ
เออ ใช ก็เลยแบบ คือถึงแม้นักแสดงมันจะแบบเตรียมตัวมาแล้วแหละแต่มันก็คงไม่
ไม่คิดว่ามันจะเบอร์เนี้ยอืม
มันไม่แฟร์ที่จะโดนขนาดนี้
เราแก้ต่างให้นิดนึงว่าเขาก็ออกมาพูดนะไม่ใช่ว่าเขาไม่พูดอะไรเลยเขาก็ออกมาพูดว่า
ผู้กำกับอ่ะนะ
เออผู้กำกับเขาออกมาพูดว่าแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ได้ดู cast หรือว่าได้รู้จักฮันรี่จริงๆอาจจะรู้เลยว่าเขาแบบ
คือแอเรียล
คือ ariel เลยแบบมีจิตวิญญาณของ ariel เลยแต่ประเด็นเราไม่ได้ไป
แต่
cast ด้วย
<laughs> เราไม่ได้
ถูก
เราไม่ได้ไปนั่ง cast เขาด้วย
รู้จักเป็นการส่วนตัวไง
เราเห็นตอนที่มันออกมาแล้วไงเรื่อง cast ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณทำตรงก้อนที่มันออกมาแล้วให้มันดีอ่ะคนเชื่อจบไม่มีใครด่ามากขนาดนี้แน่นอน100%
เออ เออ อืม แต่เมื่อกี้ที่พูดถึง beauty standard พี่นึกถึงเรื่องหนึ่งไว้จริงๆมันก็จะว่าตลกไหมก็ตลกคือโซนิก
โซนิคเขาใช้ CG ทำใช่ปะ
ใช่
ใช่
คือถ้าคนที่เคยเล่นเล่นเกมโซนิกก็คือมันจะเป็นเม่นสายฟ้าสีน้ำเงินซึ่งมันจะแบบเออมันก็น่ารักอ่ะมีความเท่และความน่ารักอยู่ของตัวเม่นการ์ตูนตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่สีน้ำเงิน แต่ดาบแรกออกมา
พอหยิบมาทำ live action อ่ะเขาก็พยายาม มันไม่ได้ไงภาพแบบการ์ตูนมาอยู่กับคนนึกออกปะมันจะ contrast กันเกินไปมันเหมือนการ์ตูนสมัยก่อนเขาพยายามทำให้มันสมจริงเว้ยคือด้วยตัวด้วยผิวที่มันเป็นขนๆน่ะแบบเม่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะแปลก อืม อืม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 
ซึ่งความสมจริงมันสมจริงเกินอ่ะคือ draft แรกอ่ะจะขึ้น
คือดาบแรก
เออเดี๋ยวขึ้น
insert ให้แบบ draft
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย
insert
แรก
ปึ้งแต่นี่เป็นบริษัทแรกนะที่ take action กับคอมเมนต์ชาวเน็ตได้อย่างรวดเร็วมาก
ปล่อย draft แรกปล่อยภาพโซนิกภาพแรกออกมา
หรือเขาจะยัง dev ไม่เสร็จแต่ภาพหลุด
ไม่เขาปล่อยเป็น trailer ออกมาเลย
เออเอาเขาปล่อยออกมาเลยเว้ยแล้วกระแสคือทุกคนแบบ
เออแบบไอ้
<laughs> รับไม่ได้ครับ
มันไม่ได้จริงๆ
กับโซนิกเวอร์ชันนี้คือกระแสมันแรงมากจนบริษัทเขางานน่าจะมันน่าจะพร้อมปล่อยประมาณหนึ่งแล้วเขาย้อนกลับไปแก้เว้ยย้อนกลับไปแก้
ใกล้จะออกแล้ว
CG ของโซนิกทั้งหมดจนออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ฉายปัจจุบันอ่ะซึ่งทุกคนที่เห็นแล้วแบบ
ซึ่งมันดูดีขึ้นมาก
เฮ้ยเอออย่างเงี้ยมันคือมันควรจะเป็นอย่างนี้เว้ย เออแล้วสุดท้ายผลตอบรับก็คือ โซนิกก็เป็นหนังที่ได้รับคำชมแล้วก็รายได้โอเคเลยนะเออ
อืมอืม
จนตอนนี้มันออกมา3ภาคคือทั้ง3ภาคถ้าลองไปดูคะแนนในแบบ IMDb หรือ Rotten Tomato ก็คือคะแนนดีแล้วก็รายได้ก็ดีมันมีการสื่อสารกันว่าเอ้ยแฟนออกมาแล้วแบบเฮ้ยมันไม่โอเคว่ะมันไม่ได้นะแล้วเขารับฟังใน feedback ตรงนี้แล้วเขารู้สึกว่าไอ้เชี่ยถ้าเกิดกลุ่มลูกค้าเรามันคือกลุ่มเนี้ยแล้วมันไม่โอเคแล้วใครจะดูวะโชคดีที่ว่า
แล้วก็ปรับอืม
ด้วยตัวหนังมันเองอ่ะคือตัดเรื่อง character design ออกไปก่อนนะ หนังมันเอง ก็ดูได้ทั้งผู้ใหญ่ก็ดู
เออมันเป็นหนัง family เนาะ
joy ๆเด็กก็สนุกใช่มันดูแล้วมันเออมันสนุกอยู่
จริงๆ disney ก็เป็นหนังช่อง
อืม
family นะที่เขาเอามาทำ live action อะ
เออ
แต่ว่าก็นั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันล่าสุดผู้บริหารบอร์ด woke ของ disney ก็โดน expel ไปแล้ว
อ่า
<laughs> น่าจะเปลี่ยนคนทำการ woke ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
แค่นี้
นึก
ก็งงเหมือนกันว่าคุณพี่เรียกสิ่งนี้ว่า woke แล้วเหรอคะหรือว่าอะไรงงมาก
<laughs> เออแล้วนึกขึ้นมาได้อีกอย่างไอ้ Ugly Sonic ที่มันออกมา draft แรกมันถูกเอาไปใส่ในหนังเรื่องอื่นนะ
อ๋อไปเช็ค
อ๋อ
cameo เหรอ
ไปล้อเลียนไปเป็น cameo โผล่มาแล้วคนกลายเป็นคนอ่ะ
ก็ดีนะไม่ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลือง
เออกากกา
ชอบที่อยู่ดีๆกูได้เจออีโซนิก
เออสิ่งนี้
Ugly Sonic นี้อีกรอบหนึ่งในหนังเรื่องอื่นคือแบบ
อืม
เออมันกลายเป็นแบบ Win-win อะ
พอพูดถึงเรื่องตะกี้เนาะที่แบบว่าบอกว่า disney บอร์ดผู้บริหารบอร์ด woke โดนขับออกไป
โดนถีบออกไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าในมุมผู้บริหารเขามอง woke ยังไงกันแน่ว่าแบบหรือมองแค่แบบอย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่าตึ้งเดียวเห็นเลยรู้เลยในการหยิบ cast เพื่อแสดงถึงความหลากหลายเอ่ยใดนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่จริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งนี้มันเป็น movement หนึ่งที่ทำให้คนในสังคมมองคำว่า woke สุดโต่งนะแล้วก็มองคำว่า
อืม
woke แบบในทางที่ไม่ดีอ่ะ
ผิวเผินไปด้วย
อืมอืมอืม
เออเออ
รู้สึกว่ามันเปลือกไปหน่อย
ใช่ในทางที่ไม่ดีทั้งที่จริงๆแล้ว
ใช่
woke มันคือการตื่นรู้การตื่นรู้คือการมี awareness อะคุณมีความเข้าใจแล้วก็แบบว่ายอมรับในความแตกต่างและหลากหลายอย่างแท้จริง คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยัดเยียดประเด็นอะไรเข้าไปในเรื่องนี้ซ้ำแค่คุณ
อืม
มีความเข้าใจมี mindset ตรงเนี้ยมันก็ทำให้เขียนบทออกมาใน way นั้นอยู่แล้วอะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องโบว่ากู woke กูหลากหลาย
เออใช่
นึกออกปะคือคนดูมันจะสัมผัสได้เองผ่านกระบวนการที่ผ่านการคิดและเข้าใจมาอย่างดีอยู่แล้วสำหรับเรามันแค่นั้น
อืม
เห็นด้วยกับพี่หงนะคือตอนที่แบบ เวลาเราไปหาคำว่า woke หรือมันจะมี keyword คำว่า woke ในโซเชียลมีเดียต่างๆอ่ะมันจะเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยเป็น
เออ
feel ว่า มาอธิบายให้คนอื่นเข้าใจคือ
ว่า woke คืออะไร
มันก็จะมีคนที่แบบฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจค่ะฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจครับ woke คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนแต่ว่า woke ก็คือพวกสุดโต่งนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย ส่วนแบบจะเห็นอย่างเงี้ย
อืม
เยอะมากซึ่งแบบไมค์ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คำว่า woke สำหรับไมค์หมายถึงว่าไม่ใช่คำว่า woke ที่ไมค์นิยาม
อืม
หมายรู้สึกว่าแบบพี่หงก็คือมันคือการมี awareness อะอย่างเช่นเรามาทำรายการเนี้ย woke wake โวยวายถามว่าเราแบบโอ้โห
ใช่
woke <laughs> ไหม
100% ไหมว่าหรือบางคนเห็นชื่อรายการก็อาจจะโอ้ยพวกสุดโต่งพวกนี้มานั่งพูดอะไรพอเข้ามากดดูจริงๆสาระอยู่ไหน
อะไรแบบนั้น แค่การมี awareness แบบอย่างแท้จริงที่พูดว่าอย่างแท้จริงก็รู้สึกว่ามันคือการเข้าใจสิ่งนั้นอย่าง ลึกซึ้งอะตัวอย่างหนังเนาะเพราะว่าเราพูดเรื่องหนังอย่างเช่นแบบแค่คนผิวดำเอามาใส่ไว้ในบทก็คือ woke แล้วหรอพอมันมาเป็นเรื่องหนังอะมันก็เลยรู้สึกว่าแค่คุณทำบทดีแบบที่พี่เอบอกหรือว่า
ก็วก
cast ในสิ่งที่คนดูคาดหวังเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับว่ามันก็คงมีฐานแฟนคลับที่เขาคาดหวังบทสนุกอะทำ CG ทำ setting อะไรให้มันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เขารอคอยหน่อยแล้วก็แบบเวลาคิดบทก็คือบทไม่บ้งอะคิดบทแล้ว
อืม
อ่าอ่า
มันแบบว่าไม่ไปกระทบ
ก็คืออุดรูรั่วมาอย่างดี
ใช่
ไม่ไปกระทบต่อ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งด้วยจนมากเกินไปจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือเหยียดปะหรือว่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าถ้าแบบคิดถึง
อืม
คนกลุ่มต่างๆหน่อยไหมก็รู้สึกว่าเนี่ยก็คือ woke แล้วสำหรับไมค์นะ
ใช่หมายถึงแบบคือการที่เราต้องการจะใส่ความ woke ลงไปในหนังหรือในสื่อพวกเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งผิดแต่ว่า ควรจะทำให้มันอยู่ในจุดที่มันถูก
ในประเด็นที่มันในหนังที่มันอาจจะแบบไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่มัน
อืม
woke อะเข้าใจว่าอย่างเช่นอะบาร์บี้อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
เออเออเป็นหนัง
ก่อตั้งมาเพื่อเรียกร้องความ feminine อะไรประมาณพวกนี้เนาะ
อืม
อืม
มันก็รู้สึกว่าโอเคประเด็นที่เขาเล่าอะมัน woke แล้วเขาใส่มาแล้วมันส่งเสริม
แล้วเล่าแบบเฉียบ
อืม
แล้ว
จัดจัด
ก็ไม่เห็นต้องเปลี่ยนเคนเป็นผิวดำเลย
แล้วมันส่งเสริม
ใช่
อะไรแบบนั้นใน
ใช่แล้วในความหลากหลายในเรื่องนั้นเราก็เห็นอยู่แล้วเพราะบาร์บี้มีหลายแบบไง
live action เนาะ มันเลิศจริงก็คือคุณเลิศคุณทำดีคุณทำเลิศคุณทำได้เก่งแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มันเป็นแค่แบบ อ้าว
เอามาแล้วไม่ได้ส่งผลอะไรแล้วก็งงๆแล้วก็ทำอย่างอื่นไม่ถึงสักอย่าง
<laughs> ใช่ เหมือนกับว่า เออ ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแค่นั้นมันก็พอแล้วแค่แบบคิดบทให้ไม่บ้งไม่ไปกระทบต่ออะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้ว
ก็ทำไปทำไม
ของพี่มองในมุมของแฟนๆละกัน ในลักษณะที่ว่าเราเป็นแฟนของ original อะไรบางอย่าง
อืม
ลองเอาตัวเองไปเป็นแฟนแต่ละเนี้ยคือรู้สึกว่า ความคาดหวังเขามันอาจจะอยู่แค่ว่า เราอยากเห็น สิ่งที่เราชอบนิยายเรื่องที่เรารักหรือว่าการ์ตูนที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยมันออกมา
มามีชีวิต
อยู่ในโลกที่มันเป็นคนจริงๆเป็นคนแสดงจริงๆ
อืมอืม
มันจะเป็นยังไง
แล้วแบบ เขาแค่อยากจะเห็นแค่นั้นเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะพยายามคุณอาจจะใส่อะไรบางอย่างที่มันไม่ฝืนเกินไปเพื่อให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมันมีแนวคิดอะไรอย่างงี้สอดแทรกเข้าไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มันฝืนเกินไปอ่ะมันดูแบบ
มันตะโกนโพดอ่ะ
แบบเนื้อเรื่องเปลี่ยนเพื่อให้มัน woke หรือเปลี่ยนนักแสดงเพื่อให้ มันอยากจะให้มัน woke
เสิร์ฟกับอืม
อันเนี้ยมันพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะทำให้แบบ อย่างน้อยแฟนๆก็ เอ๊ะมันไม่ใช่มันไม่ได้ใช่มันไม่ได้ขับเคลื่อนขนาดนั้นในฝั่งของผู้สร้างเองอ่ะ
ไม่ได้ขับเคลื่อนประเด็นนั้นด้วย อยากให้ปรับมาอืม
อาจจะต้องลองใช่ว่า สิ่งที่เขาต้องการจะทำออกมามันจะเซิร์ฟมันอยากจะเซิร์ฟใครแบบแฟนๆหรือเปล่าแบบถ้างั้นก็อาจจะลองฟังเสียงเขาหน่อยไหมว่าแบบ ยังไงแล้วถ้าเราอยากจะใส่ประเด็นอะไรเข้าไปล่ะเราทำในจุดที่มันเหมาะสมอ่ะ
อืม
พี่ว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่าอย่างเหมือนบาร์บี้อย่างที่ไมค์กับหงบอกเนี่ย
มีคำชมเป็นส่วนมากมีคำติน้อยแล้วคนที่ติก็โดนด่าอีกทีนึงด้วย
อืม
<laughs> คือแบบเป็นเสียงส่วนน้อยที่โดนกระทืบอีกทีนึงเลยอ่ะ
อ่า
เออประมาณนี้อืมนั่นแหละ
คือจริงๆไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกหรือผิดอะไรนะหมายถึงว่า
ก็เออ
ใช่ไหมหนังไม่จำเป็นต้อง woke หรือถ้า woke ก็ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่เป็นแค่
อืม
อืม
ความคิดเห็นของพวกเราใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าคงมีกันอยู่แล้วแหละก็มาแชร์กัน
อืม
ใช่
ได้ เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะมีอีกหลาย
นะ
thread ที่เราคุยกันได้เรื่องเกี่ยว
ง่าย
ถูก
กับหนังกับของ woke อ่ะ
หรือถ้าใครอยากให้เราคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับความ woke อีกเพราะวันนี้เรามาคุยแค่เรื่อง casting นักแสดงเงี้ยแต่มันมีอีก่หลายประเด็นก็
ใช สามารถที่จะ
แตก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 มาได้นะคะ
อืมอืม